ถ้าตัวละครจากต่างโลกต้องมาปะทะกัน ใครจะอยู่ ใครจะไป วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่สนามประลองของเหล่าตัวละครในตำนาน ศึกตัดสินความเป็นหนึ่ง เริ่มขึ้นแล้ว
เมื่อความเร็วที่ไม่มีใครตามทัน ต้องเผชิญหน้ากับสายตาที่อ่านเกมทุกการเคลื่อนไหวได้ก่อนจะเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ของนินจา แต่มันคือการปะทะของสองตำนานมินาโตะเทพวายุผู้เคลื่อนไหวเหนือกาลเวลา อิทาจิเงามัจจุราชแห่งตระกูลอุจิวะ ในโลกที่ทุกวินาทีหมายถึงความตาย ใครจะเป็นผู้ยืนอยู่ณจุดจบของการต่อสู้ การต่อสู้ระหว่างมินาโตะ นามิคาเซะ โฮคาเงะรุ่นที่ 4 กับอุจิวะ อิทาจิ จากนารูโตะ เป็นแมตช์ในฝันที่แฟนๆ หลายคนอยากเห็นมาก เพราะทั้งสองเป็นอัจฉริยะระดับสูงของยุคตัวเอง และมีสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันมาก ความสามารถของมินาโตะ ความเร็วสูงสุดในยุคของเขา ใช้คาถา ดินสายฟ้าเหลือง ทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าใคร สติปัญญา และการวางแผนระดับท็อป โหมดเซียนบางระดับ แม้ไม่ได้ใช้บ่อย มีคาถาผนึกที่เก่งที่สุดในยุคของเขา มีร่างจิ้งจอกครึ่งหนึ่งของคุรามะในภายหลัง ความสามารถของอิทาจิ เนตรวงแหวน และเนตรวงแหวนขั้นสูง มังเกียคุ ใช้สึคิโยมิ ควบคุมจิตใจขั้นสูง มีอามาเทราสึ เพลิงดำเผาไม่ดับ ซูซาโนะ ป้องกันต่อโจมตีระดับเทพ อัจฉริยะที่มี IQ สูงและสามารถวางแผนลึกซึ้ง ถ้าเป็นการปะทะแบบดวลเร็วแรงไม่ใช้กลยุทธ์ลึกมาก มินาโตะอาจชนะ เพราะความเร็วเขาทะลุระดับที่อิทาจิอาจตามไม่ทัน ถ้าติดคาถาผนึกหรือโดนราเซนกันเร็วๆ ก็จบ แต่ถ้าเป็นการต่อสู้ที่มีเวลาเตรียมตัวและใช้กลยุทธ์เต็มที่อิทาจิมีโอกาสสูงกว่า ด้วยเจนจัตสึสึคิโยมิ อามาเทราสึ และซูซาโนะทำให้เขามีทางเลือกป้องกันและพลิกสถานการณ์ได้มากกว่า สรุปแบบตรงๆ ถ้ามินาโตะเข้าถึงตัวอิทาจิได้ก่อน มินาโตะชนะ ถ้าอิทาจิสามารถใช้เจนจัตสึหรือดึงเข้าเกมวางแผนได้ อิทาจิชนะ ผลจริงขึ้นอยู่กับสถานการณ์เริ่มต้นและระดับพลังณเวลานั้น NGT แมตช์นี้ถือว่าสูสีกันมาก ไม่มีใครขาดลอย ใครแน่นอน เมื่อการต่อสู้ครั้งนี้จบลง ตำนานบทใหม่ก็กำลังจะเริ่มขึ้น และนี่คือเพียงแค่เศษเสี้ยวของสงครามที่โลกยังไม่เคยเห็น หากคุณไม่อยากพลาดศึกครั้งต่อไป กดติดตาม Mythic Story ตอนนี้ เพราะศัตรูคนต่อไปอาจไม่ใช่แค่มนุษย์